กี้ซียูสวัสดีครับนะครับ
ฉันอยู่บ่ได้นี่ก็ มั่งทิ่ม
ไปอยู่หลังผู้ซะไปดิ
แม่นครับ
<laughs> คุณพ่อมาชมบ้านนะครับนะสวยเป็นว่า
มื้อนี้เทพื้นแล้วเด้มื้ออื่นก็พร้อมอยู่เลย
แล้วแต่เขาจะขึ้นเวลาใดเรื่อง
เออเนาะ
ครับ
ของเขา
แล้วเฮาส่งมอบแล้วก็แล้วเนาะ
นะอ๋อเขาต้องขึ้นบ้านใหม่อีกได้เนาะเนาะอ๋อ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 
ครับเพราะว่าเอา
แม่นอยู่
เอาเลิก
เอาเลิกเอา
ผู้หลัก
เอาไส้
ยาม
ผู้ใหญ่เขาว่าอ้อมสะก้อนยังขึ้น
แม่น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  แม่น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 
แม่นนี่ว่านอนรถมันก็
บ่ได้แล้วเนาะ
มันบ้านเฮาเนาะประเพณี
บ่ได้คลำ
อื
แถวนี้
มอืม
อยากอีกี้อยาก
มันคล้ำ
พูดอะไรให้มันถูกต้องอ่ะ
โอ้
ว่ามันพิษพีพิษอย่างนั้นนะ
อืมครับผม
อันนี้มันต้องอ้อมบ้านก่อน3
เดี๋ยวมีพิธีเนาะ
รอบ
ย่างอ้อมบ้าน3 รอบแล้วก็เฮ็ดพิธีบอกกล่าวว่า
แล้วก็ขึ้น มันมีผู้เฒ่าผู้แก่เขานะนั่งอยู่
เดี๋ยวก็มาเฮ็ดพิธีอยู่เนาะ
อืมครับครับ
เออ
โอ้
หมู่เจ้าก็ต้องมานะขึ้นเฮือน
ครับ
ผมก็ส่งมอบก่อน
มอบก็แม่นมือขึ้นเลยนะ
มอบมือขึ้นเลยบอก
อืมอืมอืม
ครับ
โอ้มอบมือขึ้นเลยในสิ
แต่ว่าที่ถามเขาว่าจะขึ้นมือไหนถามเขานี่นะครับว่ามืออื่นก็ได้ครับว่ามันปูนมันแห้งเลย
อืมครับ ครับ
ยามมาเช้าเลย
มือ
ครับ
มือเนาะมือเนาะแล้วเนาะ
อืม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 
นี่ในสิ
มืออื่นนี่ว่าให้เจ้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขานะมาอ้อม
ฮะ อืมอืมแม่นอยู่แม่นอยู่ครับหมู่ผมก็สิผูก
เพราะว่ามันสิได้หมอนได้ยังผ้าห่มยังครับ
นะครับผูกคอต่อแขนกันเนาะมื้ออื่นเนาะทีมซอกทีมสร้างเฮาก็ได้เนาะ
ก็อันนั้นแหละยังวะ
ครับ
เขาได้เนาะบัดนี้
ได้สี่แพ็คเลย
ผมมาเห็นแล้ว ผมมาเห็นแล้วประตูในการ
ว่าที่ตักสี่แพ็คกับผู้เช่า
อ่า
มันบ่ไหวเลย
อ่า
อืม
อันนี้มันมานี่เราเทเขาเลย
นะครับ
ไม่งั้น
ตอน
แม่น
ตักซีแพ็คก็
นี้คุณพ่อก็มาชม
มัดมืออยู่แล้ว
พิจารณายังอยู่ไอ้
มันเมื่อยเลยครับ
เมื่อยอยู่
นะเอาละ
จะติดฝาข้างป่ะ
ซีแพ็คก็สิมัด
ฮะ
นี่ใช่ไหม
โม่นั่นโอ้ย
อือฮึ
ใช่เปล่า
เอาการอยู่เลย
อือฮึ นะ
เพื่อนโรงงานกันนี่รถหนึ่งเนี่ยเขาใส่ใหญ่กว่านี่
ครับ
ที่อบตเฮ็ดให้นะ
อืม
แต่ว่ามัน บ่แม่นว่านั่นเพื่อนเก่าเล่าแล้วนี่เลยก็บอกซื่อๆนะ เทพื้น
ครับ
นี่นะ
อืมเอา
พ่อมันก็มาดู
ไม่รถมันแพ็คเนาะโบโล เจ้านี่เนาะ รถเนาะ
ได้
โอ้โหสบายเลย
ตัวไหนก็ได้
ซีแพ็คมาลงเลยเนาะ
มาลงเลย
เดี๋ยว
ทำมันนี่ก็ได้ก็แย่เข้าไปตรงนี้ก็ได้
สะดวกสบายแป๊บเดียว
แง่เขา
ทำเรื่องทางนะ
นี่เข้าตรงนี้ก็ได้นี่
ความเห็นตรงกันเลย
มันจริง นี่เข้าประตูนี่
แง่เข้าหน้าต่างนี่
อืม
เพราะว่ามันมีสายมันเด้
อืม
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเนี่ย
นี่แง่คนนี้ก็ได้แง่ประตูนี่
ไป
รถตัวนี้ก็นี้เลย
มันพังไปยุ่งเลยนะ
แงน
นี่โลนี่
นะครับ
รถตอนนี้เอานี้ก่อนเนาะ
เอานี้สิเอานี้ก่อน
โอ้หดยังดีเนาะ
ครับ
ครับรดน้ำอย่างดี
ก็ต้อง
อย่างนี้ไหมมันยังแน่นนะ
ครับผม ครับเอาให้แน่นๆเลยนะฮะ
เราก็ทำการรดน้ำเนาะ
ครับคันบ่หดมันบ่แน่นเลย
อืม
หดอันนี้นะโอ้โอ้
แต่ว่ามันเป็น
ได้ เม
ดินเก่าเนาะอันนี้เนาะ
ใส่เด็ก
ดินเก่าดินเก่า
ครับผมใส่เหล็กเลย
ได้การได้การ
ข้อดีเป็นดินเก่าอยู่นี่นะ
เก่าดิเก่า
มันแน่นอยู่แล้ว อันนี้คือเพิ่นถูออกได้ไหนเพิ่นถูให้มันเสมอกันซื่อๆ
อืม
ดินนี่เปียกนะผมว่ามันอ่อนบ่แม่นน่ะแข็งขนาดนี้เนาะ
โอ้ยมันจากปีแล้วดิน
ยิ่ง
เครื่องเจาะจนมันเจาะไม่ลงใช่ไหมชง
นั่นน่ะ
ดินนี่
แห้งถึกน้ำแห้งแน่นแห้งถึกน้ำแห้งแน่น
มันแข็งหน้ามันนะ แต่ลึกลงไป มันจะเปียก
เป็นความพิเศษนะครับแห้งถึงน้ำแห้งเนียน
เปียกมากเลย
แสดงว่าลึกลงไปนี่มีน้ำ
นะครับดิน
ทุ่มนะ
เจา
ได้
ทราย
ะบาดาลได้อยู่ตรงนี้
นี่ครับ
ได้
ได้
เจาะบาดาลนี่มีน้ำ
นี่
เจาะบาดาลลึกบ่จะได้น้ำนี่
ว่าก็เป็น100 เมตรพุ่นเด้
โอ
เป็นร้อย
้
โอ้ดู
แม่นบ่พ่อ
40 บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ถึง
มันเขา
บ่ถึง
อันนี้มัน
โอ้แสดงว่า
คือ
แถวนี้นี่เจาะน้ำยาก
บางที่บางพื้นที่นี่
อืม
บางพื้นที่นี่บ่ลึก
อืม
บางพื้นที่นี่ห้วย200 เมตรพุ่นเด้
อืม
โอ้เจาะจะได้ละ200 เมตรบัดนี้แม่นท
บางคนบ่ได้ซ้ำ
จอเลย
ะลุฮอดแกนโลกคุณบ่
บ่
มาถึงแกนโลกแล้ว
สุดยอด ฮอดหินเลยครับ
อืม
ฮอดแกน
ฮอด
อืม
โลกแล้วเนาะ
ลาวาพุ่นแหละโอ้ย 200 เมตรแล้ว
โอ้บ่แม่น
ฮอนลาวา
นะครับนี่ก็คุณพ่อเพิ่นก็มาเยี่ยมเยียน
ทางโน้นเนาะทางนี้ก็
มัน
พวกเรานะครับนะ
อยู่ในพื้นที่
ครับ
ฉันมองเพื่อนผมเลยอ่ะ
มาพูดคุยกับพวกเรานะครับมา
20 เมตรก็ฮอดแล้ว
เอ้า
อีไสนี่อยู่ไกลบ่เจ้า
อันนี้มองมันมองที่
อ๋อเนี่ยมันเป็นบางที่เนาะบางที่
บางพื้นที่
เออ
อืม
บางจุดบางจุด
บางจุดบางจุดบางหม่องก็มีน้ำบางจุดก็บ่มี
อืม
พ่อเขามาดู
ของผมก็รัฐบาลได้เฮ็ดให้
นะครับนะ
นี่
เฮือน
อืม
ครับ
อืม
ต่อเติมมันนะ
งานนี้
อืม
มันใส่แฝกฟ้ากับ
ไม่ต้องถึงมือช่างนะ FC
มุงโลซิ่ง
มันถึงเมียช่างนะพี่น้อง
ครับ นะ
นะ
เมียช่างจัดให้ครับพี่น้อง FC
เอางบมาเท่าไหร่นะ200,000
เดียวเลยนะ
โอ้
งบเขาเนี่ยแต่ว่าเฮ็ดน่ะเขาเฮ็ดมันบ่ฮอด
ครับ อืมนะครับผมนะครับมาซอยกันเนาะนะฮะทุกท่านนะ
ไทบ้านได้แล้วมาซอย
ก็นะครับคุณพ่อนะขอมาดูมาชมบ้านของพวกเรานะครับนะ
ตัวออกหันออก
หลังจากพูดคุยกับคุณพ่อเนาะเดี๋ยวพวกเราก็นะครับนะ
เออแม่น่ะออกก้อนแม่น่ะ
จะทำตรงนี้ต่อนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะปิดฝาตรงนี้นะครับมันมีฝา
ถูกต้อง
ตัวขาว
ใช่ไหมแอนไน
เราต้องออกก่อน
เราปิดตรงนี้เหรอ
แอมไม่ฟ้า
นะเราเอ็มไม่ฝาตรงช่องตรงนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ
โอ้ครับ
อนาคตนะครับ
ครับครับ
ฝีมือนี่สุดยอดเลย
ถ้า
โอ
เฮ็ด
เขาจะตรง้จะต่อทางไหนเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ฝีมือสุดยอดเลยบอกครับ
FC ทุกท่านนะครับนะ ส่วนพวกเราก็ทำตาม
บุยมุกติเลย
แน่
รูปแบบนี้ไปก่อนนะครับทุกท่านนะ
มีที่ติเลยนะซี
ส่วนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
แน่
สวัสดีครับ
บ่ติ
ปกติ
บ่
<laughs>
<laughs>